สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายจากสวิตเซอร์แลนด์คือเก่าค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็พาพี่ๆน้องๆมาแว้นเด้อค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะ เห็นวิวสวยๆ วิวงามๆ ก็จอดรถพักผ่อน แล้วก็เฮาก็ถือโอกาสมาถ่ายวิวข้างทางมาให้พี่น้องชมกันเนาะค่ะ นี่ก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งที่สิข้ามฝั่งไปฝั่งฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง วิวก็งามงามพี่น้องจ๋า ค่ะ แถวใกล้ๆกันเนาะ ก็สิมีชาวนาสวิสตัดยุงตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มีงัวงามๆค่ะ งัวตัวใหญ่ๆ เขาเจ้าเลี้ยงงัวนมเด้อพี่น้องเด้อ งัวนมงัวเนื้อเนาะ อยู่ฝั่งสวิสก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มชาวนาน่ะพี่น้องเนาะ มาดามแจ๋วเห็นวิวมันงาม ก็เลยถ่ายเอามาให้เบิ่งเนาะ คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เลยเอามาให้เบิ่งกัน แต่ว่าภาพสวยงามอีหลีพี่น้อง เสียดายแต่อย่างเดียวมันบ่มีแดด มันก็เลยเฮ็ดให้บรรยากาศมืดๆแหน่จักหน่อย แต่ว่ามืดๆครึ้มๆแบบนี้พี่น้องจ๋า ฝนบ่ตกเด้อค่ะ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนตับแตกเด้อ อันนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็ยังฮ้อน ขนาดลมพัดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศงามๆนำกันพี่น้อง นี่ก็เป็นวิวสองข้างทางล่ะค่ะ งัวก็มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง ข้อยละออนซอนเนาะ อยากเอาไปเลี้ยงบ้านเฮาเด้เนาะ งัวโตใหญ่ๆแบบนี้แหม เนื้อคือสิหลายเนาะพี่น้อง เอาแว้นนำกันพี่น้อง เอาใจสายแว้นพาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง บรรยากาศในการแว้นของพวกเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งวิวทิวทัศน์เนาะค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆ ก็สิเห็นวิวสวยๆเนาะ อันผู้นั่งซ้อนท้ายเด้อพี่น้อง อันผู้ขับนี่ก็แนมแต่ถนนล่ะเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย อาจสิแนมบ่ได้ถ่ายเบิดเนาะ หม่องใดที่มันขึ้นเขาสูงๆ ก็สิมีภาพสวยงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาสิบ่สามารถถ่ายได้ เพราะว่ามันอันตรายเนาะ อันที่ลงตามไต่เขาต่ำๆแบบนี้ เฮาก็แล่นบ่แฮง แล่นบ่เร็ว บ่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ค่อยๆถ่ายไป ก็สังเกตได้ว่าค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อันคุณผู้ชายนักแว้นก็เบาๆให้ข้อยได้ถ่ายคลิปนั่นล่ะพี่น้อง ยากนำผู้ถ่ายคลิปเพราะว่าเนาะ เอามาฝากกันพี่น้องทางเมืองไทย มาเบิ่งบรรยากาศถนนของสวิตเซอร์แลนด์เนาะ เป็นถนนน้อยๆพี่น้อง นำไหล่เขาไหล่ทางเนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ราบเรียบละพี่น้องเอ้ย เอามาฝากให้ เอามาฝากมาต้อนพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ จักสิเฮ็ดคลิปหยังให้ลง มาให้เบิ่งพี่น้อง คาแต่แว้นหลายก็เอาคลิปหม่องแว้น เอาบรรยากาศข้างทางงามๆนี่ล่ะมาฝากกัน เบิ่งไปนำกัน สำหรับคนที่อยู่เมืองไทย อยู่หม่องอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ผ่านก็ข้ามบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิให้พี่น้องชมวิวทิวทัศน์งามๆของภูเขาข้างทางก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฝากคลิปมาดามแจ๋วแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจมาชมคลิปเด้อค่ะเด้อ ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ